สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดีเช้าวันพุธที่ ห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการวิเคราะห์กราฟทองสำหรับกราฟทองนะคะ มาแตะนะคะ ราคาสูงสุดเมื่อวานอยู่ที่ราคา หนึ่งเจ็ดสองเก้า นะคะ ซึ่งเป็นแนวต้าน day ค่ะ เมื่อวานเราก็เล่นหน้า buy มานะคะ แต่ว่าเราเก็บก่อนนะคะ ปรากฏว่ากราฟดันราคาขึ้นมาต่อค่ะ และตอนนี้อยู่ area แนวต้านค่ะ ตรงนี้แนวต้านนะคะกรณีกราฟเจอแนวต้านค่ะ ต้องระวังในเรื่องของฝั่ง sell นะ ต้องระวังในเรื่องของฝั่ง sell หมายความว่าอะไร ต้องเฝ้าระวังว่าเราอาจต้องเล่น sell นะคะ แต่กรณีจะเล่น buy ต้อง buy ที่รับ เพราะว่าตรงนี้คือแนวต้าน ไปดูที่ time frame เอช สี่ คืออะไรนะคะ time frame เอช สี่ กำลังจะหมดแรงแล้วค่ะ นี่เลยค่ะนะคะ ตรงนี้คือโซนแนวต้านของเขานะคะ ถ้าวันนี้ขึ้นไม่ได้จะกดลงมาแนวรับนะ กดลงมาแนวรับ เอช หนึ่ง กรณีจะ buy ควรมา buy ที่รับ pattern นี้ควรมา buy ที่รับล่างนะคะ มีแนวรับสองแนวรับ เพราะว่าถ้ากราฟขึ้นไม่ได้ปุ๊บกราฟจะมาแนวรับนะคะ เนื่องจากเจอต้าน day นะ ต้าน day คือแข็งแรงนะคะ เมื่อวานนะคะ จริงๆเมื่อวานก็เจอต้านค่ะ แต่ก็แข็งแรงสามารถขึ้นไปได้นะคะ ตลาดเลือกนะคะ ผู้บริโภคหรือว่าเทรดเดอร์ทั่วโลกเลือกซื้อทองขึ้นมาจ้า ช่วงนี้จ้านะคะ ตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้าน ถ้ายังไม่สามารถยืนเหนือ สามสิบ ได้จะยังขึ้นไม่ได้นะคะ ตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านอาจจะได้เลือก sell มาก่อน แล้วก็นะคะ ค่อยมาเปิดหน้า buy ที่แนวรับนะ อันนี้คือแผนจ้ะนะคะ หลังจากถ้าทะลุยืนเหนือ สามสิบ ไปได้จะไปไหนต่อ อืม ก็จะไป สี่สิบห้า นะ ถ้ายืนเหนือ สามสิบ ไม่ได้จะไป สี่สิบห้า สี่สิบห้า และ สี่สิบ จะเป็นต้านต่อไป จดเลยนะคะ สี่สิบห้า และ สี่สิบ จะเป็นต้านต่อไป แต่สำหรับวันนี้นะคะ พวกแพมมองว่าถ้าลงมาข้างล่างจะเป็นขา buy แนวรับนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ากราฟขึ้นไม่ได้นะคะ ก็จะลงมาที่แนวรับล่างนะ หาจุดเข้าทำกำไรกันนะคะนะคะคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปค่ะ นี่คือการวิเคราะห์กราฟสำหรับเช้าวันพุธที่ ห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวัน ขอให้ท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์ ขอให้ท่านมั่งคั่งร่ำรวยทั่วโลกค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอให้ท่านนะคะนำไปใช้และก็มีกำไร สวัสดีค่ะ